บ่คิดอยากมาอยู่นำเป็นหมู่ลุงน้อยลุงหยังบ่
มาอยู่นี่แล้วนี่ปลูก
หม้องใด
นี่ดิคนกกทัน
พวกท่านนี่
อืม
เออนี่
อืม
มันจะทางนี่บ่
อืมทางนี้
โอ้โดย
อยู่นำกันลุงน้อยนี่กินกับลุงน้อยวานนี่กินน้ำเหล้า
เออโดยโดย
กินไข่กิน กินกาแฟ
แบบเฮามาเลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังก็กินข้าวอยู่พี่บ่
อืมเธอกินน้ำเหล้า
อื มอืมอืมอยู่พุ่นก็มีหมู่มีคู่อยู่บ่
อืมมี
มีอยู่
อืม
หากแต่มันจะไกลบ่เลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังเนาะ
อืมเขามันอยู่แคมทางมันยาก
เออกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเบิดสมองสุบอนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยนะท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบาเท่มานี่นะท่านผู้ชมอ่าบาเท่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาทางอ่าลุงผู้หนึงพี่น้อยก็คือเจ้าของเบ้ผู้ที่ลุงน้อยเพิ่นเลี้ยงอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีเห็นแล้วกำลังเฮ็ดคอกเบ้คอกหยังอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยสิเข้าไปทักทายสบายดีแล้วว่าที่มาที่ไปเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย จังได้มาเลี้ยงเบ้เลี้ยงหยังอยู่นี่เนาะโอ้โทรศัพท์บักที่ตั้งอยู่นี่กำลังโหลดคลิปพี่น้องไอ้พวกอ่ะบ่มีสัญญาณเนาะโดยป้าพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางงานลุงเพิ่นก่อนอ่าเต้อเลยเฮ็ดหยังอันเนาะโอ้โหเสาไม่ดูอย่างดีได้นี่ <laughs> อ่าสบายดีลุงโดยว้าเต้อพี่น้องเอ้ยเอามาสัมภาษณ์เพิ่นครั้งแรกสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะขออนุญาตติดไมค์เด้อลุงเด้ออันนี้เป็นอยู่บ่นี่เพิ่นกิบนี่ผมนี่เด้อ
ใช่ เงอะ
แม่นแม่นบีบรถบีบได้บ่เดี๋ยวเราอนุญาตขออนุญาตบีบให้
อืม
นี่แฮงรถมันสิมีเข้านี่โอเค
อืม
ไปคอกแบ้บ่
เจ้าเฮ็ดของแม่แล้ว
บ่ อ
บ่มีแนวเฮ็ดื
มเจ้าในเจ้าของแบ้เนาะ
อืม
เออ
แบ่ ห้าหกตัวแล้วเลี้ยงลองเบิ่ง
บ่ โดยเอาลงลงก็ได้มื้อนั้นลุงเอออย่าว่าเมื่อยดอกแบ้จักตัว
แบ่หกตัว
รวมทั้งของลุงน้อยบ่
อืมลุงน้อยตัวหนึ่ง
เออเท่าว่าเท่ากับของเจ้าหาโตเนาะ
อืม
อืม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 เอ้าพี่น้อยเราเฮ็ดอยู่นี่ผมมัน
อืม
ผมมักทัน
สำคัญเลยแหละ
<laughs> โดยเลี้ยงแต่โดนแล้วบ่แบ้ลุง
เลี้ยงนั้นปีปลายแล้ว
ปีปลายแล้ว
อืม
ได้ขายจักเทื่อเลย
บริขายแล้วมัน
ยังบ่ได้ขาย
บ่มันเจ็บท้องมันตายแน่
อ๋อตายหลายกว่า
อืมมันตายสองตัวสามตัว้
โอ ยพี่น้อยเลี้ยงแบ้ก็ได้ยังบ่ได้ขายจักเทื่อแล้วว่ะเลี้ยงได้ว่าปีปลายเลย เป็นจั่งใดจั่งเจ็บท้องมันอิหยัง
จักมันเป็นจัง
มัน
มันกินยาบ่ถึกมัน
กินยาบ่ถูก
อืม
โอ้โดย เนาะพี่น้องเอ้ยคนบ้านใดซะลุงเจ้าน่ะ
โอ้คนทางนั้น เชตหมวกคน บ้านนาทอง
เชษฐมั่ว
อืมบ้านนาทองเข้าไปใน
โอ้โดยมาเป็นจั่งใดถึงจั่งได้มาพี่ มาอยู่หลายปีแล้ว
โอ้ยหลายปีแล้ว
ปีเลย
ประมาณเท่าไหร่ สี่สิบกว่าปีแล้ว
ป๊าดโต คันให้เมือสิจื่ออยู่บ่ทางเมือน่ะ
อืมเมื่ออยู่แต่หึงบ่
เมืออยู่ คุมื้อนี้ก็เมืออยู่บ่
บ่บ่ได้เมื่อโดน
บ่ได้เมือเออโดยเอามาอยู่ในสวรรค์นี่อยู่กับไผซะลุง
แต่กี้ อยู่ กับเมียเลยเมียปะแล้วก็ อยู่ผู้เดียว
เมียปะ
เออ
อ้าวก็ช่างว่าแท้ ปะกันสาเหตุได้บัดนี้เบิ่งขออนุญาตถามเด้อ
เขา
เป็นจั่งใดเพิ่นจั่งปะ
บ่ บ่กุมอยู่กุมกินเขาก็ปะเลย
เออเพิ่นติว่าบ่กุ้มอยู่กุ้มกิน
อืม
เลี้ยงเพิ่นบ่กุ้ม
อืม
อ๋อ
กุม ตะกี้เงินเดือนนั้น <coughs> อันละสามแสน
สามแสน
อืม
เฮ็ดงานหยังแต่กี้น่ะ
เป็นกรรมกรเฮ็ดนั่นเฮ็ดเออ
กรรมกร ก่อสร้างก่อหยังนั่นเนาะ
อืมก่อสร้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละ
เออโดย บัดนี้แหละมันยังบัดมาอยู่ผู้เดียวบ่
อืมมาอยู่แถวนี้อยู่
อื
ดินเฒ่าแก่ทางไหน
มอืมๆคุมื้อนี้มีแต่เลี้ยงแบ้อย่างเดียวบ่ลุง
เออเลี้ยงแบ้เนี่ยเลี้ยงไก่สองสามตัว
โอ้โดย เอ้าพี่น้องเอ้ยชีวิตเราก็ได้
อืม
มาอยู่พี่ตั้งว่า สามสี่สิบปี มีเรือนมีชานอยู่พี่บ่ว่าจั่งใด
อืม โอ้ยเฮือนก็เฮือน เฮือนห้างนั่นแหละ
เรือนร้าง
อืมเฮือน
อยู่ไสเรือนน่ะ
พุ่นแล้วแถวหลักสี่พุ่นครับ
หลักสี่
อืมมันดอกมาแล้ว
อ๋อในอยู่ในเมืองจับเจือแล้ววะ
อยู่บ่ได้ มันอยู่อยู่นอกมันไม่อืมแฟน
อยู่นอก ใหญ่แต่บ่ลุง
ฮะ
ใหญ่แต่บ่เรือนน่ะ
บ่ใหญ่แล้วมันดอกไปแล้ว
เป็นเป็นเป็นเรือนก่อเรือนหยังนี่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่นะไม่ มันบ่เป็นตาอยู่แล้วมันหักไปแล้ว
เออ
<coughs> เฮือนเฮือนเก่า
เป็นเป็นดินเจ้าเองบ่พุ่นน่ะ
บ่ดินดินเขา
ดินเขาแบบว่าอันปลูกอาศัยอยู่หยังประมาณนี้ หรือว่าเขาให้อยู่เรือนเขาบ่
อืมอยู่บ่อยู่ชั่วคราวซื่อ
เออเพิ่นให้อยู่ชั่วคราว เออแต่เจ้าน่ะบ่ได้เข้าไปอยู่พุ่นติย้าแล้ว
บ่บ่ได้อยู่
มันเพเนาะ
อืม
เออ
<coughs> มันดอกมันเพแล้วบ่ได้อยู่
บัดมาพี่นั่นอ่ามาอาศัยอยู่นำเฒ่าแก่
อืมอยู่นำเฒ่าแก่
อืมอืมๆๆ เพิ่นอันนี้ก็ได้เงินเดือนบ่เพิ่นให้เงินเดือนบ่อันนี้น่ะ
อืมได้อยู่บ่หลาย
เลี้ยงเลี้ยงงัวบ่เคยได้ยินว่าเลี้ยงงัวนำบ่เจ้า
<coughs> เดี๋ยวนี้ย่าแล้ว <coughs> เฒ่าแก่แล้วย่าแล้วบ่มีแนวเฮ็ด
อ๋อโดย
เฒ่าแล้วเขาเขาก็บ่เฮ็ดการแล้ว
บ่
เขาเอาแต่ผู้หนุ่ม
แม่นแม่นบางทีเพิ่นก็บ่อยากใช้คนอ่าคนเฒ่าคนแก่เดะย้านบาปย้านหยังประมาณนี้
อืมเบิดอายุการเขาบ่ให้หาเลี้ยงแบ้เลี้ยงไก่นั่นแหละ
แม่นเบิดอ่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
หา อืม
พอได้จุนเจือครอบอ่าตัวเองแหน่เนาะ
พอได้ อืมพอได้กิน
อยู่ผู้เดียว ลูกก็บ่ได้มีบ่ซะลุง
<coughs> ลูกเขาก็ เขาใหญ่เถอะเอาลูกเอาผัวเขาบ่วนพ่อดอก
บ่ เออโดย
โอ้
เอ้าบ่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ยนี่
โดยสบายดี
อืม
อ๋อสบายดีเด้
เขาตกใจฮะบ่เห็นแล้วตูบนี่ฮะ
อ <laughs> บ่
อืม
ฮักเห็นมื้อนี่ฮะไว้อีหลีเนาะเลย
เออโดยมาใช่ล่ะ
มาแต่ต้นไม้
มาตันไม้มาได้เฮาคือบ่เห็นเจ้าบ่
อืม
มาแต่เป็นอยู่เออเด้ยมาแต่เช้า
แต่เป็น <laughs> มาเช้าพุ
เลย
ได้ลายแล้วบ่ไม้นะ
มาเฮ็ดซอยแม่มวยเฮ็ดหัวกับเฮ็ดอันนั้นนี่
อ๋อเห็นทั่วอ
ปัญหาเมื่อวานนี้
ืมอืมอืมอืมโดย เฮาว่าสิเข้าไปหาเจ้าอยู่เฮือนเพิ่นอยู่ได้นี่นะเข้าไปก็บ่พ้อเนาะ
โดยว่าสิว่าสิเช็ดบ่กินอีกแน่มันคือรถบ่เท่
เออโดยโดยเด้ไม้กันสั่นเจ้าน่ะในรถน่ะ
โดย
ถ้าประกอบให้เลยตั้งเขาบอกเห็นบ่
ไปเบิ่งก่อน
พอดีอันนั้นเด้อล่ะเด้อ
โดยโดย
เอามาพี่ก็ได้เดี๋ยวสิบอกราคา อ่ะพี่น้อยซื้อขาตั้งกล้องมาให้เราเราฝากเมื่อวานนี่
อืม อืม
<laughs> อ่ะพี่น้อย คุมื้อนี่จะลงกินข้าวกินน้ำอยู่ใช่ใช่
เจอกินเพื่อบ่กิน
บ่ เออ
ก็มีกินบ่มีแล้วก็
เรียกไป
นอนอยู่
เออ เป็นได้มากอยู่บ่
เออโดยก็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 ดีกว่าหมองสลาไปเบิ่งเมื่อวานนี่เด้
บ่เอออันนี้เพิ่นว่าเซนอ่าเซนสามสิบ มันนี่นั่นต่อเพิ่นพอดีได้เซนสิบก็ยาดอกสิบพันน่ะเอารถเฮาถือว่า
โดยขอบใจหลายๆเด้อประเทศเด้อ
โดย
อืม
ให้อยู่ดีมีแฮง
ถือว่านิดๆหน่อยๆช่วยกันไป
โดย
มาเฮาสิบอกวิธีอันอันซบใส่น่ะอย่าไปดึงขึ้นใช่เด้อ ให้เจ้านิ้วหนึงน่ะคมในนี้ นี่คมนี่นี่นี่
ผมตัวนี้
แม่นมันจัง
เออ
มาเปิดอ่าลองเบิ่งทดสอบมันก่อน
นี่นี่บ่
บ่กดนี่กดนี่
คนนี้
เออบ่มันกดนี่มันใส่ได้บ่นี่นี่นี่มันยังมือมันยังเคลื่อนออก
เลื่อยถือ
บ่ <laughs> เออเออกดนี่แหละอ่ามันนี่เออ
นี่นี่บ่
ดันป้าเราก็ได้นี่เออเฮาก็ดึงนี่ขึ้น โอเคเออ เรียบร้อย นี่
นี่
อ๋อมีแต่เลือดมีแต่อันยางบาดนี่
โดย
อืม
เอ้า
เลื่อยถือ
เจ้าอย่าไปดึงซิเด้อเบิ่ง เบิ่งสิบอกนี่อ่ะลองอันนี้ก่อน ปรับความต่ำความสูงเป็นอยู่บ่
เด้นี่
เออมันสิมีขอเป็นขออยู่
โดย
นี่ปรับตัวนี้อีกก็ได้มัน เออ ซัมสิไลสดบาดนี่ ตั้งอยู่
เนาะ
<laughs> กองท่าน
โดย
อ้าวลองเบิ่งลองเบิ่งแล้วประกอบมันก่อนพี่น้อย
อืม
ยันเราเฮ็ดบ่เป็นเด้เคยใช้อยู่บ่ล่ะถามเคยอยู่บ่
ก็เคยยืมของเซาแลมหน่อยดิ
เออเอ้ามีหยังบาดนี่ ไม้กันสั่นตาย <laughs> แบตเบิดพี่น้อย โอ้ยไม้กันสั่นกันเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ขอบใจแบบที่หลายๆเด้อที่ว่า
อืม
โดย
เป็นธุระให้เนาะ
โดย
ก็ให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้สำเร็จเนาะ
โดย
เงินคำไหลมาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ ก็ฝากช่องอีกจักเทื่ออีกได้บ่ <laughs> เผื่อมี
ได้อีก <laughs> ได้อีก
อืม
โดยก็
ฝากอ่ะ
อันฝาก เอฟ ซี ของบ่เท่เนาะ โดยขออนุญาตใช่ไหมก่อน
ใส่ไมค์ก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้ยิน
โดยเนาะกะสลากะขอฝาก เอฟ ซี ของบ่าวเท่เนาะก็เป็นกำลังใจให้สลากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาเด้อพ่อแม่พี่น้องชื่อช่องว่าสลาคนสู่ชีวิตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถ่ายทำชีวิตตัวเองแน่แล้วก็ถ่ายทำหมู่นำแหละเนาะ
โดย อ่า
แบบเป็นหยังหลีหยังนำหมู่ก็พอสลามีรายได้เข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
โดยอาศัยเหตุทานก็พอแต่ได้อยู่ได้กินนั่นแหละ
โดย
ก็อยากมีรายได้หลายๆทางพอได้จุนเจือครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย
แม่นแม่นเอ้าเป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
การ โดยก็เก็บเงินซื้อโทรศัพท์นำตอนนี้โทรศัพท์ก็
บ่โทรศัพท์แตกอยู่ติ
แบบมันกดเองพอกดแล้วมันเด้งออกโดยเนาะสลากก็สิเก็บเงินซื้อโทรศัพท์นำ
โดย โทรศัพท์ใหม่โอ้เครื่องเก่าสีชมพูเขาก็ลีนี่เนาะ
โดย เดี๋ยวจะเบิ่งหน้าจอแม่มันแตกหมดแล้วนี่มองนี่แหละถึงในเดียวมันก็กดไปเองเลยต้องเปลี่ยนจอใหม่
เออมันแตกเออ เออเออๆๆโดยโดยเอ้าถือนี่แล้วถ่ายมันจั่งสบายบาดนี้เอ้าบาดนี้เอ้า
โดย โดยขอบใจหลายเด้อก็ฝากเด้อ
ฝากเข้าไปกดติดตามให้เพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สลาคนสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องภาษาไทย
โดย อ่าติดตามให้เพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยพอเป็นกำลังใจให้เพิ่น
โดย พอได้พอให้ถึงเกณฑ์ไว้พอได้มีรายได้เสริมเข้ามาจุนเจือครอบครัวนะพ่อแม่พี่น้อง
โดย แม่น
โดยสลาก็ขอตัวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะสบายดี
โดยสบายดี
สู้ๆเด้อ
โดย
โดยอ่ะพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงไปก่อน
โดย <laughs> ไปแล้วปบแล้วบัดนี้ได้แล้วเนาะ
อืม
<laughs> อ่ะมาต่อลุงเพิ่นต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม นบบ่
อ่าบ่บ่นบก็ได้นบเทื่อเดียวสบายดีแล้วก็พอ <laughs> ไกลบ่ลุงเฮือนอยู่พุ่นน่ะหม้องเจ้าเช่าคุมื้ออยู่คุมื้อนี่ไกลจากนี่อยู่บ่
อืม พู้นทางหลัง
ทางหลังพู้นเออบ่คิดอยากมาอยู่นำเป็นหมู่ลุงน้อยลุงหยังบ่
มาอยู่นี่แล้วนี่ปลูก
หม้องใด
นี่คนกกทัน
พวกท่านนี่
อืม
เออนี่
อืม
หม้องเจ้าทางนี่บ่
อืมทางนี้
โอ้โดย
อยู่นำกันลุงน้อยนี่กินกับลุงน้อยวานนี่กินน้ำเหล้า
เออโดยโดย
กินไข่กิน กินกาแฟ
แบบเรามาเลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังก็กินข้าวอยู่พี่บ่
อืมถือกินน้ำเหล้า
อื มอืมๆๆอยู่พุ่นก็มีหมู่มีคู่อยู่บ่
อืมมี
มีอยู่
อืม
หากแต่มันจะไกลบ่เลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังเนาะ
อืมเขามันอยู่แคมทางมันยาก
เอออยู่พี่เลยสบาย
เขาเขาเขาบ่ให้เลี้ยง
บ่
อืม
ย้านรถตำบ่หรือว่าจั่งใด
อืมยันรถตำยันออกทาง
อา โดยโดยอ้าวพี่น้องเราอยากมาอยู่อยู่พี่บัดนี้อยู่ใกล้กับลุงน้อยว่าซั่นนะลุงน้อยก็อยู่ใกล้นี่
อืมอยู่นำลุงน้อย
คนเดียวเป็นหมู่กันบ่
อืม อืมฮักแพงกันกันเลย
หมู่ฮักแพงส่ำส่ำหมู่เลยเนาะ
อืม
อยู่นำกันมาแต่โดนพี่น้องเอ้ย
กินนำกันกับเรา
ลุงน้อยก็เลี้ยงเลี้ยงอันแบ้เจ้านี่แหละวะเลี้ยงจ้างเจ้านี่แหละเนาะ
อืม ก็เบิ่งนำกัน
เบิ่งนำกันปันกันมาเลย
ปันกันเออ เราก็บุยหน่อย
เออ อืม
เขาไปเหตุการณ์เขาก็บ่เอา
บ่
ไปสมัครใส่ไปอยู่รอเขาลมพุบลมพับเลยเวียมันได้กี่
มัน มันเบิดยามนี่เด้ลุงมันเบิดยามแล้วเขาบ่เอาแล้วมีแต่นี่แหละหากินตามนี่เรานี่แหละ
ไปอยู่รอก็อยู่บ่ได้
แม่นบ่มีไผอยากเอาแล้วคนแนวอายุเรามันก็อันนั้นแหละเนาะ
อืม
แก่ขึ้นแต่ละมื้อแหละพี่น้องเอ้ย
เฒ่าแล้วบ่มีแนวเฮ็ด
แม่นบ่มีเหือมีแรงเพิ่นอีกอย่างก็บ่อยากใช้คน
อืม
แก่คนหยังเพิ่นว่านี่แหละมันสิเขาเจ้าย้านบาปย้านเวรหั้นนะ
อืม
บางทีเนาะเว้าบ่ได้เดะไปเป็นลูกน้องเขาซี้แนวนั้นแนวนี้
เออ
เขาก็บ่กล้าแล้วบัดนี้
เฮ็ด เฮ็ดนำเวียดนี่
แม่นน้ำเวียดนี่อันตรายเด้ใส่
อืม
อ่าขอเว้าอนุญาตนะพี่น้องใส่ตีนซี้ล้นเนาะ
อืม
เวียดนี่ คนเวียดคนจีนพี่น้องอันตราย นี่แหละ เราว่าอยากมาอยู่นี่พี่น้องใช้สามไม้มิ้วเนาะอามาได้จังสิมาปลุกในนี่บ่
ยังเลยมื้ออื่นสิไปตัดอยู่ป่า
อ๋อหมื่น
ที่สี่เสา
เอาสี่เสาเนาะ
อืม
เออ เอาพอดีเลยพี่น้องอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
เอาใหญ่ใช่นี่บ่ลุง สับของแม่เจ้านี่บ่
เออซ้ำซ้ำนี่แหละ
อ่าพอดีเลยพี่น้องไอ้ซ้ำนี่ ตัดไม้ได้แต่ไม้นะได้แต่เสานะ
อืม อืม
เสายังสปูบัดนี้
ก็บ่มี
<laughs> บ่มีหยัง
คันเพิ่นซอยก็เอานะครับบ่มีก็ตัดมาก็มี
เออ ไม้กลมนี่แหละเนาะคันว่าบ่มีก็เนาะ
เออ เออ
หลังของหลังคาได้ซะ
ไม้กบ ตัดไม้สองไผ่มาจังเลย
บ่
จักสิเออ
บ่ลุง หลังคาหลังหยังแก้วเสายังมุง มีเลย
จักแล้วบ่มีเลย
บ่มี
เออ
มันก็ซ้ำนอนอาบหมอกแล้ว <laughs>
เออ
เพราะว่าอยู่พุ่นก็อยู่อาศัยของเฒ่าแก่ติ
อันนั้น ดินเขาเฮือนเขาจักเขา เทื่อเขาบ่ให้อยู่ก็มี
อื
ของเขาดิ
มอืมๆๆ
อันนี้ปลูกนี่สบาย
แม่นแม่น พอดีละเลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังพี่น้องคอกแบ้แล้วก็มาตั้ง
อืม อันนี้ก็ดินเขากันเขาไล่หนีก็ไปเลยของเขาเนี่ยเขาบ่มี
โดยเพราะว่าในนี่มัน <coughs> สิอยู่เป็นกลุ่มก็คือสิอ่าม่วนไปอีกแบบเด้อพี่น้องอยู่พี้
อืม
มันสิปลอดภัยแหน่หน่อยหนึ่ง มันบ่ได้ไกลหนทางบ่ปานใดเนาะ
อืม
ไปอยู่ทางบัดปล่อยแบ้ปล่อยอิหยังบัดห่วย รถเฉี่ยวรถตำทิ่มตายล้าๆแหละ
อืม
เอาผิดหยังเขาบ่ได้
อืม
นี่แหละ เด็กง่ายมาอยู่นี่ เอ้าพี่น้องเอ้ยหลังกะสีประมาณจักแผ่นลุงคันว่าอันนั้น บางทีมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยอยากอันนั้นเข้ามา ประมาณเบิ่งสิละเบิ่งเด้อ
เขาเพื่อนลุงน้อย ทำนั้น
หนึ่งสองสามสี่ ประมาณ แปดแผ่นนี่แหละคันว่าสิเฮ็ดส่ำนี้นะ เนาะ
อืม
แปดแผ่น
เจ็ดทำเพื่อนลุงน้อย
แต่เพิ่นน้อย
อืม
บ่ คือเอาใหญ่แท้
ใหญ่ก็บ่ใหญ่เลยสิ
<laughs> ส่ำส่ำตัวนั้นบ่ส่ำตัวอัน
เออ สี่เสาดิ
สี่เสานะ
เออ
เออเออๆบ่เฮือนน้อยตะกี้มันก็บ่ได้ใหญ่เนาะเราก่อออกมันใหญ่
เออ บ่ใหญ่
เราต่อออกมาหลายอันหลากหลายข้อรถมันเลย เป็นหลังใหญ่เลย เฮ็ดส่ำนี้พอดีแล้วอยู่ผู้เดียว
เสาก็สี่เสา อืม
บ่ต้องอันนั้น มากมาย ยังสบายพี่น้องเอ้ย บ่คันบ่ได้ก็ได้แต่
สี่สี่เสามันบ่ใหญ่ดอก
แม่นๆ เนาะลุงคัน
ประมาณสิบแผ่นนี่แหล้วยี่สิบแผ่นบ่เขาคง
จั่งซี้เนาะ
สิบเออสิบเท่าไหร่
ประมาณประมาณแปดแผ่น
เออแปดแผ่นเลย
แปดแผ่นสิบแผ่นนี่แหละ
อืมประมาณนั้น
ประมาณอ่า สิบสองฟุตพี่น้องเอ้ยคันว่าสิเอาส่ำนี้ก็
อืม
สิบสองฟุตนี่พอดี อ่าพี่น้องเอ้ยคันไผอยากช่วยแล้วก็สามารถติดต่อมาหาบ่าวเท่ได้เด้อพี่น้อง ก็สงสารเลาอยู่เดะ เคยมีคนถ่ายเจ้าอยู่บ่ลุง
บ่
บ่เคยบ่เออ เห็นมาแต่ละเทื่อเห็นเลานั่งในพุ่มไม้พุ่มตอกพี่น้องเอ้ยแบบซี้แหละ
เออบ่มีแนวเฮ็ดติเลาะไปเลาะมา
บ่มีแนวเฮ็ด
เฒ่าเลย
โดย เลี้ยงอยู่แต่นำแบ้นำหยังเลานี่แหละเนาะ มาเบิ่งแบ้เบิ่งหยังเลานี่แหละ ก็สงสารเลาอยู่ ก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสพี่น้องเอ้ยเข้ามาถ่ายเลา เพราะบางทีพอมีผู้ช่วยอั่น
อืมช่วยเหลือแหน่ทุกข์ยาก
แม่นหลังของหลังคา
อืม
พอได้บ่อนอยู่บ่อนเซายังไคนะลุงเนาะ
อืม
น่ะจักเดี๋ยวนี้ก็มืดฝนมืดหยังมาอีกแล้ว จักสิเฮ็ดแนวใด <laughs> ของแบ้นี่สามีนำมุงแล้วบ่นี่
ยังแล้ว
ยัง อ๋อ
<laughs> เอา สังโคกยามนี่
บ่
<coughs> พู้นแหละบัดมีจังซี่ขออนุญาต
เออ
<coughs> เวียดมัน
อ๋อคันฝนบ่ตกก็ไคอยู่เนาะลุงเนาะ
อืม
มันอยู่ในร่มหมากทันอยู่ คันฝนตกนี่แบ้ถูกฝนบ่ได้แม่นบ่
เจอมาเอาสังกะสีลุงน้อยแหล้ว
เออหลังสีเก่าเลา
ตัวเก่า อืม
โดย เอ้าพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิต
อืมสู้ไปแหละ
มาอยู่พี่บ่ได้เฮ็ดเวียกมาจักปีแล้วลุง
เฮ็ดก็นั่นแหละเวียกคู่มือขาดๆเขินๆ
บ่อันแบบว่าเฮ็ดบริษัทนี่นะ แต่กี้จะเฮ็ดบริษัทบ่
เฮ็ด เฮ็ดบ่พอปานนั้น
เออ
มัน คู่มือนี่มันมันบ่มีแนวเฮ็ด
บ่มีแนวเฮ็ด บ่มีคนรับคนนั่นแหละเนาะ มีคนจ้าง
คันยังหนุ่มยังน้อยก็มีเฒ่าแล้วไผสิเอา
<laughs> โดย
<laughs> เขาเขาบ่เอา
อื
ไปสมัครใส่ก็เขาเฒ่าแล้ว
ม โดย
หมดอายุการแล้วย้าน
แม่น เอาสี่เสา ตัดสี่เสา ตัดเองเลยบ่ ให้เขาตัดให้
อืมตัดตัดเองเลยตัดบืนก่อนแต่
เออ โดย
ได้ซองก็หมื่นได้อยู่แล้วสองเสา
โดย ตัดแถวนำนี้เนาะลุงเนาะ
มีอยู่ดงอยู่
อื ม
หลังอันนี้อนามัยแปลนนี่
อืม แม่นแม่น พอได้อันนั้น พอให้มันเป็นแนวใดก็สิปลูกเรือนแหละเนาะ
อืม
ให้มันอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย หกคือหลายก็บ่ไหวเด้อเว้ย มาสิให้เพิ่นก่อน
ปลูกขึ้นหน่อยแล้ว
มีมีเงินอยู่บ่ลุงเจ้านี่ติดตัวเลยนี่
มีบ่ล่ะ
เท่าใดเท่าใด
มีแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
ไว้ซื้อได้ปูอีก
บ่
<laughs>
บ่ให้เป็นหยังซะนี่ <laughs> เอ้ามีแสนหนึ่งเลย
เออ
<laughs> อ่ะให้ห้าสิบเด้อ
อืมเอาขอบใจอืม
เอาไว้ไปซื้อ อ่าอยู่ซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละ
อืม เจ้าเจ้าซื้อกินเลยซื้อนั่น
แนวจำเป็นแล้วแต่เจ้า
ซื้อกาแฟ
กาแฟกินกาแฟบ่
ซื้อกาแฟซื้ออืมกาแฟเนี่ย
เออ โดยโดย
<coughs> บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์หรอก
อื
กาแฟกาแฟก็กินมื้อละซอง
ม แม่นแม่นดีแล้ว อย่าเข้าไปอันยุ่งเกี่ยวกับมันพวก
เออ เออขอบใจเด้ออืม
โดย
ขอบใจหลาย
รู้รู้อยู่บ่ชื่อเรานี่ รู้อยู่บ่เคยได้ยินอยู่บ่ บ่าวเท่
เออบ่เท่เออเออชื่อเลยบัดนี้บ่เท่เออ
แม่นแม่น โดยจื่อเราโลดบ่าวเท่
อ้าวขอบใจเด้อบ่เท่เด้อให้ร่ำให้รวยเออ
โดย
อืมช่วยเหลือคนอันผู้เฒ่านี่
โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
นั่นแหละเราย้ำบอกเจ้า
เจ้า
เหล้าเบียร์อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาด
อืมบ่ ยากก็บ่สู้
แม่นเราอยู่ผู้เดียวเราแบบนี้ เอาตัวเราให้มันรอดก่อน
อืม
พวกเหล้าพวกเบียร์นี่กินไปมีแต่เบิดแม่นบ่เลย
บ่บ่ได้กิน
แม่น
คันไปงานนั่นน่ะนี่เขา
คันงานนี่
กินอยู่
โอเคอยู่หมู่ยินให้ก็กินเนาะ
บ่หลาย เจ้า
พอบ่เสียน้ำใจเนาะ
อืม
ไปสิปฏิเสธก็บ่ได้เด้ลุงเนาะ
อืม
มันสิเสียน้ำใจหมู่ นั่นแหละ เหล้าเบียร์พวกยาเสายาสูบนี่คันตัดได้ตัดไปเลย
อืม
คันได้เข้านี่ห่วยออกยากเด้วงการนี่
บ่บ่กินดอกเหล้า
กินบ่มีหยังดีขึ้นมีแต่เมากับเมา
มื้ออื่น มื้ออื่นตัดเสาแล้วมื้ออื่น
อืมโดยดีแล้ว เอ้าเราก็สิขอตัวก่อนเด้อบัดนี้เด้อเมื่อก่อนบัดนี้เอ้า
เจ้าเจ้า อืมเอาโชคดี
สบายดี
อืม
โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าบัดเทก็สัมภาษณ์ทางลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่แหละที่มาที่ไปแล้วก็ อ่าหนีจากบ้านจากเมืองมาตั้งว่า สามสิบ สี่สิบ ปีเลยพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่า บ่กุ้มบ่กลางกันเพิ่นเมียปะเราว่าซะ ลูกเต้าก็ เมื่ออ่าเอาลูกเอาผัวเอาอันนั้นเบิดเลย ปะให้เราอยู่ผู้เดียวอยู่เร่ร่อนไปแบบนี้พี่น้องเอ้ย อ่าตะเนาะ เป็นลูกจ้างเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเราว่าสิได้เผาสวนเผาหยังให้ทางเฒ่าแก่เพิ่น อ่ะพี่น้องเนาะถ้าใครอยากช่วยก็ สามารถติดต่อมาหาทางประเทศได้เด้อพี่น้องพร้อมเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเราอยากได้ก็คือ สังกะสีพี่น้องพอได้มุงส้นแดดส้นฝนนี่แหละ ก็บ่หลายดอกพี่น้องประมาณ แปดเก้าแผ่นนี่แหละ พอได้มุงเฮือนเราเราว่าสิ อ่ามื้ออื่นสิไปตัดไม้ตัดหยังมา ฝังเสาในนี่เฮ็ดเฮือนก็บ่ได้ใหญ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยสี่เสานี่แหละ โดยเนาะอ่ะก่อนอื่นเนาะบ่าวเทก็ก็ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเทก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี